สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอกันคือเก่าพี่น้องส่องน้องพายุพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเขาเจ้าตัดข้าวพี่น้อง มือเดียว แล้วสองเครื่อง หากสบาย ก็สบายอีกอย่างหนึ่ง บ่ต้องใส่คนหั้นนะ มาเบิ่งแบบบ่ได้ใส่ จ้างคนเกี่ยว ทันสมัยแหละพี่น้องเอ้ย ใส่รถ เอ้ยใส่เครื่องจักร เครื่องตัดหญ้า มันทันสมัยเลย โอ้ แม่นแล้วเลยบ่เนาะ เขาเราก็บักหลายได้ จนบ่พอฮอดอัน เบิดมื้อซ้ำบ่ อันนี้ก็เขาไม่อ้อน โอ้ยลมพัดวีวีพี่น้องเอ้ย เออเราเห็ด ผักอยู่ มันเป็นข้าวเตี้ยพี่น้อง ทันสมัย อุ้ยไปในเส้น บ่มีทางไปได้นี่ ป้าตัว เออเขาเจาะกระตัดผัก มันผ่อนไผผ่อนมัน มือเดียวแล้วโลด สำบายดอก มันก็บ่ได้เนาะ บ่ได้เหี่ย อีดอนไปใช่จ้ะ อีดอนไปผูกบ่ บ่อีดอนนะ เออ ป้า ฮะ มือเดียวแล้วมันก็ไข่ดอกอันนี้ มือเดียวแล้ว เหลือแต่ขาวขาวขาวสุกแล้วแล้ว อืม ใครแล้วมันบ่เหี่ยเนาะ มันบ่เหี่ยวะ
เขาตัดเป็น
เออมันบ่เหี่ย
มันบ่ได้พก
มันบ่ได้พง
อืม
ว่าพูดตัดก็ธรรมดาอยู่อันนี้ฮะ
อืม
ใครดอก มือเอ้ยมือเดียวแล้ว ตัดบ่เลยบ่
แต่ว่าทหารโชคน่ะคือเด็กที่เขียวน่ะเป็นห่วง
เออก็มีแต่ไห้เดียวแล้วก็เขียวๆบ่
ร้องไห้ ก็ไม่ห่วงม่วงแล้ว สบายดีพี่น้องนะแม่ตาขาว
<laughs> เออแล้วก็ตัดเป็นเป็นผ่อนเป็นผ่อนไป ก็ไข่ดอกเนี่ยนี่
โอ้ยบ่ได้ม่วนเด้อ
เบอ
ม่วน
บ่ได้ม่วนคือวันฟังเพลงดอก
ก็เมื่อยแล้วเฮ้ยตัดเขาแห้งเก่งหวดๆเนาะ
เออ โอ้ยหักมือเดียวแล้วไข่แล้ว
ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เมื่อยได้บ่
ย่างงัวแต่ว่า ที่สี่บ่บานเป็นอีก
แล้วสิให้
ไปช่องขึ้นเขียวที่จะตัดและทางขึ้นบนแก่เขาไป
ได้ เออ ใครเราเราเห็นเป็นผอนเนี่ยนะ
เขาตัดตะกี้แต่เหียยังยายเนาะ
ซาก เออ มันบ่ได้เหี้ยอันนี้นะ
บริเหียนี่นะ จบงามคือพรเขาเฮาเกี่ยวนี่
อืม มันก็มัดสบายอยู่ดอกนี่
ตะกี้เขาตัดตะกี้แต่เหียยัง
คอยคันคอยคอยตัดแต่คอยเหี้ยใจเหี้ยใจ ของแห้งเอาบ่ถึงเนาะ แห้งเขาแกงบ่ถึง
อีกี้
อืม
หาเต็งผ่อนเขานะ
ม่านได้เนาะ
อืม
ลุยลุย
แม่งไปใส่
ฮะ เราผสมเนาะตัวมันผสม จัก
แม่เขาไปได้
<laughs> จักถึกจักโหลด มันไปถึกเล็กอันนี้ ต้องจักตัวหนึ่งมาตั้งไว้นี่นี่ผัดเอาไว้นี่นี่ผัด หมุนมัดแขว ถ้าสิได้สิได้ซื้อใหม่อยู่เด้อฮะ เอ้าเราปลาไว้แล้วแขวตัวนี้ไปไปตัดกับตัวนี้ดิ ไปถึกเล็กบาทนี่ ของอันพอก่อนนะ ห้อยมันหมุนแห้งมันหลุดหมุนเบิดนี่นะมันกอนี่นะนี่มันงอเขาเบิดเลยนี่
เออเออมันงงกันบ่
แม่นเบิดแทงนี่นะ
อืม
มันงองอเขาเบิดอันนี้นะเนี่ย
อืม
มันหมุนหมดแล้วมันมันบ่ได้ดอก
อืม
พี่ มันงอมันสารพัดได้
เคาะขึ้นกับอะไรบ่ติ
ได้ก็ต้องซีต้องเอาเล็กซีมาซีอยู่แล้วนี่
เออต้องได้
ต้องไปเคาะคือเก่าแหละเอาคอนตี้กับเล็กเคาะหักลายแท้ๆไดโห
ตกตก
งอเขาเบิด ตัวนี้ก็งอเขาเบิดนี่นะ เฮ้ย ได้อยู่ดอกคันเฮาไปเคาะไปนั่น
เริ่มล่างออกกับเขาเอาเนาะ
อืมได้อยู่ ยังตัดตื่ม ก็ตาสิมีกบเนาะ
อ้าวปกติเก็บก็เป็นหนึ่งเหรอ
อืม
ไปก็เป็นหนึ่งเด้
ตาสิมีกบตัวใหญ่
นะให้เพิ่มจนมันจะหนาแผลมันจะตายไปเลย
อืมเขาลังก็งาม ไปเอา
งามแต่มุ่งอันนี้นะเขาที่เอ้ยมัน
ไปเอาใบใหม่โอ้ยยังพอตันพ่อดอก ยังเขียวอยู่
อืม เป็นยังไง
อือพอมันเขียวได้เลยนะ มันจะได้อิ่ม
เดี๋ยวไปเกี่ยวข้างแล้วมันเจอนั่นไง
อืม เพราะไม่อ้อนหนึ่งมันสิซ้ำนี่ได้
ปุ๋ยเขามีกันบ่
บ่ไอ้ต้นเนี่ยต้นพอสิเกี่ยวเห็ดหนทางนะ
อืม
โอ้ยมันยังอันนั้นอยู่
ลูก
เพิ่นว่าสิเกี่ยว
เอา
เกี่ยวเลย
ดินลูกเอามาขยับให้หนีไปเสียจริง
หากบ่มันยังเขียวอยู่ ยังเขียวแห้งอยู่นะ
มันติดพญาโอ้ไปลบอย่างนี้นะ
อือ มันเขียวแห้ง ผักงามเนาะ
เพราะเพื่ออะไรไปน้ำคุณลงมาเฮ้ย
อืม นี่นะไอ้ ห่วงอุโสดอุเศษอยู่
เกี่ยวได้หรอปะนี่
เกี่ยว เฮ้ยให้เขาตัดไปแล้ว ตัด
พอได้อันอันทางอัน
เออ ให้เขาตัดเลาะไปเห็นหนทางเลย
ไปตัดเอาไปสิมาเกี่ยว
อืม
ไปสิมาเกี่ยวเอาไปทางเลย
แม่นแล้วนะพอได้เห็นเนาะ พอได้เห็นหนทาง ปะ
นี่นะอาจจะดำอยู่นี่
ว่างามได้นี่
นี่ว่าไอ้เขาบไทยเจ๊ยังวะ
อืม
เขาได้ดำใส่เขาได้ตีดำ
แม่น พอได้เห็นให้หน้า
ไม่ใช่น้องเด้อไม่ได้หลายเลย
<laughs> ที่จกกับเบิดได้นี่เนาะ ไป
โลกใช้อะไร
อืม ทันสมัยพี่น้องเอ้ย จักตัดเอาต้นไหนก็ยังเคี้ยวเนาะในกกอันนั้น
เออหมดเลยตาก่อน
อืม เพิ่นสิให้แล้วเบิดนี่แหละ
เขาบอก
ปะ
เขาบอก
บ่สิเมื่อแล้วปะ
เรามาถึง
เอาห่วงขาห่วงนะเพิ่นบ่อันนั้น
จะไปเลยค่ะพ่อเพื่อน
ปะ ย่าง เลาะไปทางไหน
เนี่ยเรา ถึงไปถ่ายพ่อเพื่อนวะ
เจ้าสิขึ้นบ่หรือสิไปนำไปนำ
ที่เขาเอาเงินหนึ่งยอดเขาก่อน
อืมอืมอืม
ไปซื้ออะไรแล้ว
อืม นี่ มือเดียวแล้ว จบ อันนี้ห้องแม่อ้อนได้นี่ ยังเขียวๆนี่ อันนี้หน้า หน้ามูลของแม่อ้อน ตบตกเกี่ยวนะหน้ามูลของพ่ออ้อน เนี่ยเหยียบเขาเขาเจ้า มูลผัวมูลเมีย เขาเจ้ากับผู้ตัดเป็นกับเป็น นั่นน่ะเขางามอีดี เป็นห่วงโสดพิเศษอยู่ ของเฮานะไม่ต้องได้เกี่ยวของลงแล้ว นอนรอไว้ถ่าละ จากนั้นได้แหละ เกี่ยว เกี่ยวกับไผแหละ พี่น้องจ้าเฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องน้องพายุเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เราเป่งหน้าหมอกเลย เป่งหน้าหมอกเลยเขาสุกไว้ แป๊บเดียวสุกเลย แป๊บแป๊บกับเป็นเต้าเพื่องเลยพี่น้องเลย บ่เฮิงกับเป็นเต้าเพื่องเลยเนี่ย บ่เฮิงกับเป็นเต้าเพื่อง เรื่องอ่ะอำลำแล้วนี่ ตอนนี้ยังเขียว นี่แหละเห็ดหน้า เวลามันแป๊บเดียว เมื่อเอาพายุตื่นแล้วปะจัก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องฝากนำพี่น้อง วัตถุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องเฮาก็ดี ให้อยู่ดีมีแฮงวัตถุทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ สบายดี